ถ้าในตอนนั้น ถ้าข้าไม่ทำแบบนั้นแล้วก็ เรื่องมันจะดีกว่านี้หรือเปล่านะ
เออคุณคะ คิดดีแล้วจริงๆเหรอคะที่จะทำตามคำสั่งของหัวหน้าหมู่บ้านน่ะ แบบนี้มันก็ไม่เป็นธรรมสำหรับลูกเราเลยสิ แบบนี้มันโยนความผิดให้ลูกเราเลยนะ
ข้าเองก็อยากจะทำอะไรสักอย่างนะ แต่ข้าไม่สามารถขัดคำสั่งได้ ก็ต้องมีแต่ทำตามเท่านั้น
โกหกใช่ไหม นี่เราต้องทำตามจริงๆเหรอ
ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้า ข้าขอโทษที่ทำให้พวกท่านลำบาก มันเป็นความผิดข้าเอง ถ้าข้าไม่ต่อยคนพวกนั้น เรื่องมันก็คง
โธ่ เจ้าแกะน้อยของพ่อ พ่อรู้ว่าเจ้าทำไปเพราะเพื่อจะปกป้องน้องๆ เจ้าไม่ต้องห่วงนะ หลังจากนี้พ่อกับแม่จะคอยดูแลน้องๆต่อจากเจ้าเอง เจ้าน่ะยังมีที่ที่เจ้าต้องไปหลังจากนี้อยู่
ข้าเข้าใจแล้วล่ะท่านพ่อ ข้าจะทำมันให้ดีที่สุด และข้าเองก็จะตั้งใจเรียนหนังสือเพื่อไม่ให้พ่อแม่ต้องลำบากเพราะข้าอีกแล้ว ฝากดูแลเหล่าน้องของข้าด้วยล่ะ เอาล่ะ คงถึงเวลาของข้าที่ต้องไปแล้วล่ะ ไว้เจอกันนะ